สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ My Home Garden นะคะ เราเพิ่งลงเวรมาค่ะทุกคน ลงเวรมาปุ๊บนะคะ งานอดิเรกแรกเลยที่ทำก็คือดูต้นไม้ค่ะ ชมต้นไม้ ชมสวนค่ะ พูดคุยกับปลาค่ะ พูดคุยกับน้องบองค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปดูกิจวัตรประจำวันของคนในบ้านนะคะ ว่าแต่ละคนกลับมาจากที่ทำงานแล้วทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมสวนกันค่ะ โซนไม้มงคลของคุณแม่ดานะคะ แล้วก็มีน้องเฟอร์เคียค่ะ น้องเฟอร์เคียเพิ่งเปลี่ยนกระถาง เราจะไปดูกันนะคะว่า แต่ละคนกลับมาจากบ้านแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วทำอะไรบ้าง ระหว่างทาง ชมต้นไม้ระหว่างทาง แม่แดมสวัสดีค่ะคุณแม่ <laughs> คุณแม่ทำอะไรคะวันนี้
แม่จะปลูกต้นละอองดาว
เอา
ก็เพราะแม่ชอบแม่มีเพื่อนชื่อละอองดาวด้วยนะ
ค่ะ
สวยสวยใช่ไหม
เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยว่าคุณแม่ทำงานอยู่ที่ไหนคุณแม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ทำงานอยู่สถานีดับเพลิงของเทศบาลเมืองหนองคายนะคะขออนุญาตเอ่ยนามที่ทำงานนะคะ
อ่า เฮ้ย มัน
นี่คือเลิกงานแล้วค่อยมาทำเพราะเราใช้เวลาว่าง
หลังจากเลิกงานแล้วแม่เนาะหลังจากทำงานเสร็จแล้วก็เป็นงานอดิเรกของเราที่เราทำเป็นประจำนะคะ
ค่ะ
ก็เลยต้องเปิดสวน
ต้นไม้เยอะ
สวนไม้โฮมสวยรัตดาวัน วันนี้เราจะปลูก มีพารวยหรือบางคนก็จะเรียกอำนาจเจริญเนาะ แล้วก็จะมีปูงวงช้าง แล้วก็จะมี ละอองดาว ที่จะปลูกที่อยู่ในกระมังนี้ก็คือแช่เร่งรากบำรุงรากเธอนะคะ เนี่ย นี่ค่ะละอองดาว
ละอองดาวสีขาว ละอองดาวสีแดง สีชมพูข้ามแล้วก็จะแบบว่าจะไม่ค่อยเห็นเนาะสีชมพูค่ะ
น้ำที่แม่แช่นี่แม่ผสมอะไรบ้างคะ
แม่ก็จะเอาน้ำซาวข้าวนะคะใส่ แล้วก็มีผงชูรส มีน้ำปูนใส แล้วก็นมเปรี้ยวค่ะแม่ใส่แค่นี้ที่แช่ แช่ไว้เธอหน้าบานมากเลยค่ะ ดูใบเธอเธอบานเหมือนเธอได้กินอาหารอร่อย เหมือนแม่ได้กินส้มตำรสจี๊ดจ๊าด <laughs> สำหรับดินที่แม่ใช้ปลูกต้นละอองดาวกับต้นพารวยวันนี้นะคะ วันนั้นที่ลูกสาวทำคลิปปลูก ตอบูไว้เนาะ มีดินเหลืออยู่ เพียงแต่เราเพิ่ม นะคะ อันนี้คือเปลือกไข่ สิ่งที่เราเพิ่มมาคือเปลือกไข่นะคะ แล้วก็เพิ่มมะพร้าวสับ อีกสักหน่อยนึง ค่ะ อันนี้มีเปลือกไข่สักหน่อยมะพร้าวสับเดี๋ยว เพิ่มนิดหน่อยค่ะ เพราะว่า เธอโป่งได้ที่อยู่แล้วสำหรับปลูกตอบูเนาะเพียงแต่เราเพิ่มเข้าไปเพราะว่า เราชำใหม่ อันนี้เธอไม่มีรากเดิน ที่กองอยู่นี้ไม่มีรากสักอัน เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีมะพร้าวสับเนี่ยเป็นตัวอุ้มน้ำไว้ให้น้องนะคะ จะได้อุ้มน้ำไว้เยอะๆ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำมาก โดยใช้มะพร้าวสับเก็บความชื้นไว้ให้นาง ถ้ารดบ่อยๆ ต้นไม้ที่ มันไม่มีรากเนี่ยมันเน่าได้ เพราะฉะนั้น เราก็เลยขอใช้มะพร้าวสับเป็นตัวเก็บความชื้นนะคะ ตัวนี้จะไม่ควบแน่นนะคะ จะอัดดินให้แน่น แล้วก็วางในที่ร่ม รดน้ำอาทิตย์ละ2 ครั้งพอค่ะ กี่วันรากเดิน ตัวนี้อยู่ที่ความสมบูรณ์แต่ละต้นนะบางต้นน่ะ20 วัน บางต้นเดือนหนึ่ง แต่ที่แม่ทำมาเนี่ย แม่วางหมดเลยนะ ไม่มีราก เนี่ยตั้งแต่ช้างแดง ซูเปอร์เลส อัญมณี นี่คือไม่มีรากนะ ปักชำเลย แล้วก็เก็บในที่ร่ม แล้วก็รดน้ำอาทิตย์ละ2 ครั้ง
เผอิญมีเพื่อนๆนะคะ ต้องการต้นพารวยหรืออำนาจเจริญตอนนี้นะคะ ก็เลยต้องมาทำให้เพื่อนๆ ค่ะได้แค่3ต้นนี่แหละค่ะ ก็ทำไปวันละเล็กละน้อย ถ้าอยากได้ต้นไม้สวยๆแล้วก็ได้จากสวนลัดดาวันหรือไมโฮมเนี่ยนะคะ รอนิดนึงนะคะใจเย็นรับรองสวยแน่นอน ถ้าได้ไปแล้วต้นไม้ตายเปลี่ยนให้ ภายใน7 วันเปลี่ยนให้เลย เอาต้นใหม่ไปเลย เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ
คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน เพื่อนท่านใดสนใจก็เข้าไปดูการปรุงดิน ตอนที่ปลูก ตอบูนะคะ เข้าไปดูเลย ลักษณะเดียวกัน ดินร่วนซุยโปร่ง น้ำผ่านได้ง่าย ตอนนี้แม่จะปลูกด้วยพารวยก่อน การเลือกกระถาง แม่เลือกที่ 5.5 นิ้ว หรือ 6 นิ้วเนาะโดยประมาณ เลือกไซส์นี้ เพราะว่าเราจะกดกระถางให้แน่น เราใช้ ด้วยเนื่องด้วยที่ว่าลักษณะต้นเขามีแค่นี้เนาะ เนี่ยดูแกนต้นเขาแค่นี้ จริงๆใช้เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่แม่ชอบประมาณนี้จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางบ่อยๆ ก็เลยขอใช้ไซส์ 5.5 นิ้ว แล้วก็ต้นประมาณนี้ สำหรับต้นละอองดาวแม่จะใช้ 3.5 นิ้ว ถ้าต้นไม้มันเล็กเราใช้กระถางใหญ่ ดินที่มันอยู่ในกระถางเนี่ยมันจะอมน้ำเยอะเกินไป แล้วการนำไปใช้ของต้นไม้มันใช้ได้ไม่หมดเนาะ เหมือนคนละจมน้ำตายคือเน่านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น เราอย่าบางคนคิดว่าอุ้ยเอากระถางใหญ่ๆ จะได้ใส่ดินเยอะๆต้นไม้จะได้กินได้เยอะๆกินน้ำกินสารอาหารได้เยอะๆเหมือนชูชกนะสำลักแล้วก็ท้องแตกตายเน่าก่อนสวย
ประมาณนี้ 4 1/3
จริงๆแล้วแม่มีมะพร้าวที่ยังไม่ได้สับ นะคะ เพื่อนฝ้ายให้มา เพื่อนสาวให้มา ก็แช่ก็มาใช้เอามาทำเป็นตอทำอะไรบ้าง หลายอย่างอยู่ สิ่งบำรุงออสโมโคสค่ะ
ครั้งนี้แม่งานยุ่งเนาะเนื่องด้วยโควิดอะไรก็หลายๆอย่างก็เลยช่วงนี้พวกเราก็เลยไม่ค่อยได้ปล่อยคลิปออกหลายอย่างอยู่
ขยุมขยุมคนเธอหน่อย
เนี่ยเราให้เธอกินน้ำไหมใบเธอสวยเนาะสวยไหมเสียดายไหมเสียดายก็ต้องเอาออก <laughs> ถ้าเราเอาเก็บไว้เยอะ การคายน้ำของเธอจะเป็นปัญหาและทำให้ต้นไม้ ติดยาก ติดได้ช้า เอาออกไปสอง
ปูนจะเป็นปูนแดงหรือปูนขาวก็ได้นะคะ ไม่เลือก คือกัน ลากันเน่านี่แหละ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ กดให้แน่นค่ะทุกคน การกดให้แน่นกดจากด้านข้างก่อนนะคะค่อยเข้าข้างใน เมื่อเรากดด้านข้างดินเขาจะเลื่อนไปหากันเองค่ะต้นไม้ก็จะไม่บอบช้ำ แม้แต่การปลูกต้นไม้ที่มีรากก็เหมือนกันนะคะ ให้กดจากขอบ ด้านข้างก่อนแล้วดินเขาก็จะเลื่อนไปหากันแบบนี้
เติมด้วยมะพร้าวสับ เพื่อจะได้เก็บความชื้นตามด้วยสตาร์กันซีนะคะป้องกันแมลง
โอเค
หนึ่ง
เสร็จหนึ่งต้น
ต่อไปต้นที่สอง พยายามหุบใบเธอเข้าก่อนนะคะ งั้นใบเธอบาน ใบเธอบานทีนี้ด้านข้างเธอจะไปทับกิ่ง เราจะไม่อยากให้กิ่งมันแยกออกอยากให้กิ่งหุบเพื่อเป็นการจัดทรงไปในตัว ไข่เนี่ยก็ใส่เพราะในเปลือกไข่มีแคลเซียม โพแทสเซียมฟอสฟอรัสตอนแรกที่ใช้น่ะก็ยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อหรอกเนาะ ว่าเปลือกไข่มันดีจริงไหมอย่างเงี้ยน่ะแม่ก็ใช้เปลือกไข่มาเป็นปีแล้วค่ะ ต้นบอนของแม่สวยมากเลยนะ
ว้าว สามต้น
สามต้นพารวย เอาชมพู นะเราจะใช้กระถางไซส์นี้ จะลองทำลักษณะว่าจะเอาใบเท่านี้ค่ะไม่เอาออกเยอะ
กว่าจะได้ปลูกไอ้ ตอ <coughs> ใช้ดินเยอะเหมือนกันค่ะปลูกตอวันนั้นดินกระมังเบลเทอร์เบลเทิมเหลือนิดหน่อยแค่นี้แหละค่ะ อันนี้ไม่มี ราก หุบเข้าเลยค่ะทุกคน แม่ก็จะตาไม่ดีแล้วจะหุบใบเข้าไปแล้ว
จำเป็นแล้วนะคะทุกคนจะได้เห็นมืดๆเพราะว่าเราทำงาน
เสาร์อาทิตย์เราก็ขายต้นไม้
เสาร์อาทิตย์เราขายต้นไม้ค่ะลูกค้า มาก็ต้องต้อนรับลูกค้าวันไหนอาทิตย์ไหนแต่งตัวสวยๆไว้รอลูกค้า
ต้อนรับ ไม่มา <laughs>
ไม่มีใครมาค่ะ วันไหนทำผมเซอร์เซอร์ แบบนี้แหละค่ะคือหน้าไม่ต้องแต่งไม่ต้องอะไรลูกค้ามาเต็มค่ะ ก็เลยจะแบบว่า ต้องเซอร์เซอร์ไว้ก่อน สำเร็จไปด้วยดีค่ะทุกค
เย
น
้ดูผลงาน
มีพารวย3ต้นแล้วก็2 4 6 8 10มีละอองดาว10ต้นแล้วก็มีพูด่างงวงช้าง1ต้นค่ะวันนี้
แถม
รวมเบ็ดเสร็จ14ต้นเสร็จแล้วค่ะหลังเลิกงานทำเป็นงานอดิเรกทำด้วยใจรัก
อย่ามุ่งหวังกำไรนะคะทุกคน ถ้าเรามุ่งหวังกำไรถ้าเราผิดหวัง เราจะเสียใจ แต่ถ้าเราทำด้วยความรู้สึกดีงามรู้สึกมีความสุข แล้วเราก็ได้ตังค์นิดๆหน่อยๆกระถางละ10 บาท20 บาทเราก็มีความสุข
แบ่งปันความสุขนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ
โอ้ mini heart
ไปกับซีดนะคะ
คี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย